ว้ย สวัสดีค่ะ พบกับช่องของ Nice mini channel นะคะ วันนี้ไนท์จะพาทุกคนมากินซอยจุ๊กันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ซอยจุ๊กินช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาจากไปทำธุระมานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็รู้สึกปวดหัวมากเลย ก็เลยอยากกินอะไรแซ่บๆเผ็ดๆนะทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกินซอยจุ๊กันเลยนะคะ ครั้งที่ 3 กับการกินซอยจุ๊ ถามว่าครั้งแรกก็ไม่เคยกิน ครั้งที่ 2 ก็อยากลองอีก ครั้งที่ 3 เนี่ยคือแบบรู้สึกมันปวดหัว ก็เลยเฮ้ย เอาวะ อยากกินอะไรที่แบบขมๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ ก็เลยวันนี้จัดซอยจุ๊มาเลยจ้า วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวเที่ยงก็แล้วกันนะ นี่วันนี้เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบไม่ได้นึ่งเองไม่ได้อะไร ก็ซื้อมาจากที่ร้านนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามากินกันเลยนะคะ น้ำลายไหล ซอยจุ๊ ตับ คำแรกจัดไป ซอยจุ๊ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วที่มันขมๆเลย มันถึงจะเข้ากัน อ้วนกินไหม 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 อ้วนกินไปไหม วันนี้เราก็มีผักมาหลายชนิดเลยค่ะ เป็นกะหล่ำ เป็นโหระพา แล้วก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรผักชีลาว วันนี้ก็ได้มา ซอยจุ๊ ว้ย เหมือนจะโล่งเลยอะ มีพริกมาด้วย อ้วน ไปไหน อ้วน กินไหมเนี่ย กินเปล่า นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เดี๋ยวให้กิน โอ้ย รู้สึกโล่งนะทุกคน ปวดหัวมาทั้งวันเลย ไม่รู้ว่าแบบกินยาก็ไม่หาย โอ้ย วันนี้พอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน เดี๋ยวนายก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นายด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ